ไปได้หมดเลยอันนี้แล้ว จะไปแอบนอนทั่วมัน เอ๊ะ
อันนี้มันมีใส่ถุงเท้าด้วย
ได้กำไร กำไรกำไรกำไรเนี่ยเพชรหายแล้วนี่อิ่มไงเพิ่งจะกินนมแม่เขา
อันนี้ละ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  อันนี้ละละละ
นี่น้องเพชรน้องเพชรน้องเพชรไม่ทำไม่ทำไม่ทำ ไม่ทำไม่ทำยอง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 
โอ้ย มาเยอะแยะเลย
ยอง
นี่ โอ้ยย่อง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 
ยองยองยอง ดูที่อันนี้กับตัวเดี๋ยวน้องยองยองยองเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่เขาจะมาเอาไอ้ที่ว่าคนเขาเอาอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขา บอกให้ลูกสาวใส่ตะกร้าไปมั้ง
อืม
แล้วก็ไปให้พ่อเขาบ้านใน
อยู่สิเนี่ย
ก็คงจะเหลือตัวขี้เลกับเจ้าเพชรไว้ สองตัว ที่เหลือให้เขาหมด
ดูสิ อันนี้ผู้หญิงผู้ชาย โอ้ ไปไหม ไปอยู่เขาเรียกน้องมณีโอ้ยนี่น่ารัก
ใช่ใช่
แสดงว่าตัวดำนี่ไม่มีใครเอาเลยใช่ไหม
ไอ้สองตัวก็เอาตัวนี้จะไว้คู่กับไอ้เพชร แล้วก็จะไปให้บ้านในคู่หนึ่งแล้วก็ตัวนั้นไปให้เขาที่นั่นแหละ
แม่วันนี้แม่ไปกินอาหารเหรอ
ทำแอกมานอนแอกอยู่ไหนไหมเนี่ยพอพูดถึงเขาเลยได้นอนแอก จะให้ลูกสาวเอาไปทำมั่น
ใช่
เออ
ถ้าทำเนี่ยหมอท่าม่วงเนี่ยเขาทำดี
เออ
1,000
เออ
1,000เขาทำดีแค่เนี่ยขยับแค่นี้เอง
เออก็จะให้ลูกเขาอดนมได้แล้วแหละ มันคงไม่เจ็บเท่าไหร่ละมั้งว่ากลัวเอาไปทำมันคันไว้
ยังอันนี้มันยัง ตอนนี้ยังเพราะว่ามันยังดูจูมันมีราวนมอยู่
ใช่แต่ว่าสงสารว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวลูกมันยังกินนมอยู่ไงให้เขาแต่มันก็เริ่มห่างเยอะเขากินอาหารเก่งแล้วเขากินอาหารกันเก่งแล้วจะไปได้เธอ เธอ
ตาเจ็บเลยตาเจ็บเลย
ไอ้เพชรน่าจะโดนข่วนเนี่ยตอนแย่งกินนมกันแล้วเพิ่งเจ็บวันนี้แหละ
ตาเจ็บกันเป็นแถวเลย
น่าจะ กินนม
โอ้อันนั้นจมูกสีตัวดำนั้นสวย
ใช่ ไอ้นี่ดูดีๆน่ารักนะเขาดูสองตัวเขาเนี่ย
แมวดำมันน่ารักแต่บางคนเขาไม่ชอบ
อ่า ใช่ เราสงสารมันไงเพราะว่ามันจะน่าสงสารแหละเนี่ยนะเขารู้มาก
นะ
ไอ้สองตัวนะลูกที่ประจบ
อื้อหือคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ไม่ไปกินแล้วเหรอเขาเดินไปแบบบ้านเขาเองอะเขากินอิ่มเสร็จแล้วเขาก็เดินกลับเราก็ว่าเอ๊ะแมวใครว่ามีเจ้าของเปล่า
อีแม่เลิกมันไม่หายเสียดายไม่รู้มันสงสารมันดีนะไอเนี้ยมันรอดตายสองรอบมันถึงอยู่มาได้ลูกเนี้ยที่มันหัด
เป็นหัด เขาเป็นหัดตายกัน
นี่มันไปอยู่ลาดยามันเลยรอดแต่ทีนี้ไปโดนรถไปรษณีย์ชนเจ็บมาเอามารักษาตัวก็เลยไม่ให้เข้าไปก็เลยเก็บไว้บ้านเลยสงสาร
อืม อืมอืม
นึกว่าจะตายไปแล้ว เจ้าของร้องไห้แต่ไม่มีสลบที่ไหนได้ ในละกายกันอย่างเงี้ยถึงได้ตาเจ็บ
อืมโดนเล็บไง
แย่งกันไงที่เป็นงั้นเดี๋ยวใครเข้าไม่ได้มันก็บี้กันออกไอ้เพชรใส่ตาเจ็บนะ
แต่ดีลูกมันก็ไม่ดื้อนะ แย่งกันแย่งกัน อย่างที่เนี่ยตายนมไม่พอเต้ามันไม่พอ
นั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวก็ปีนเหยียบหัวเหยียบหางแม่มัน
อืม
แล้วทำท่ากินเขาจับ
อืม อืม
คอมเมนต์ตีลังกา แล้วเราโดนไม่รู้โดนตีนใครเข้าตาเจ็บเลยเมื่อวานนี้แหละ ไอ้มูมึงก็ง่ายท้องไปสิ
อืม
ปาโต้เลียอยู่ได้
ไม่พอเต้านมไม่พอ